สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเรามาต่อกันในส่วน Episode 2 นะครับผมกับ การ์ด B-DAMAN BAKUGAIDEN การ์ดเกมนั่นเองนะครับผม และที่ผมจะมาเปิดซองในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็เป็น15ซองสุดท้ายที่อยู่ด้านขวาของกล่องนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแกะซองต่อกันนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู detail ซองชัดๆกันก่อนครับสำหรับ EP นี้เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยให้ดูแต่กล่องเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูแบบซองแบบชัดๆหน้าหลังเลยนะครับว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเช็คกันดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแกะซองกันต่อเลยดีกว่า ไปครับกับซองที่1ของ part ที่2ลุยครับ โอเคเมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมลืมไปว่าถ้าผมแกะบนซองเลยแหละผมจะไม่มีที่วางการ์ดก็เลยเคลียร์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใบแรกสำหรับ EP นี้จะเป็นใบอะไรนะครับผม อ่ะโคจิคารอนครับผม อามาดิลอน โมมิเตบอน ชิลาซากิลอน ปีปี้แอนคุรูครับ เลสบัตเตอร์ โบแบ็กบาเรลนะครับ ดาโกนชิบลูเบรเวอร์นะครับ และ3ดาว ใบแรกก็คือไวเกล2นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เห็นมาจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับเริ่มมาซองแรกเนี่ยเรายังไม่เจออะไรใหม่นอกจากการ์ด common เนาะ โอเคเดี๋ยวเรา ใส่ซองแล้วเดี๋ยวเราไปลุยต่อที่ ซอง2กันนะครับ มาครับต่อด้วยซองที่2ต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซองที่2นี้จะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาไหมนะครับผม เปิดมา ฟึบ คัวกะตะลอนครับ ชิโรจิชิลอน ชิโนบิบอน ไวเกล แบ็คคลัสเตอร์ อากิโดบอน คุโรเฮียวลอน รีเอคเตอร์เมกาซีน เพอร์เพิล และใบสุดท้าย นี้ก็คือโอ้ยอันนี้ใบใหม่ครับผม แคสเตอร์บอลนะครับผมก็ เป็นอารมณ์ประมาณนักสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นนัก cast อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งชื่อตรงๆเลยแล้วก็ใส่ด้วยท้ายคำว่าบอลนะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดใหม่ๆสำหรับชุดฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็ได้ rare ตัวแปลกๆมาแล้วนะครับผม อ่ะโอเค เริ่มมีกำลังใจแล้ว เดี๋ยวเราไป run ต่อนะครับว่าซองถัดไปจะเป็นยังไงนะครับ โอเคสำหรับซองที่ 3 นี้ก็ดูน่าจะมีอะไรแปลกๆเข้ามาบ้างแล้วนะสำหรับผมคิดว่านะเกาๆไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใบแรกสำหรับซองที่ 3 นั้นจะเป็นยังไงนะครับ เปียงคุวากาตาลอน ชิโนบิบอนนะครับแบ็คคลัสเตอร์ครับ มังกี้ลอนครับผม Power Crystal ครับ Nurse Ball ครับ ทีเกลครับ Dark Shinobi ครับ และโอโรจิลอนครับผม และ rare สำหรับซองที่ 3 นี้ก็คือ โอ้โห บิสซาเดวิลนะครับผม ก็คุ้นๆเหมือนมันจะ ได้แล้วหรือเปล่าวะ แต่ไม่แน่ใจรู้สึกซองที่1นี่ก็ได้เหมือนกัน แต่มันมีหลายร่างไง มันจะมีร่างแรกร่างมังกรแล้วก็ร่างนี้นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะ <laughs> มันมีช่วงระยะเวลาห่าง แต่ว่าโอเค ถือว่าก็ได้การ์ดที่ค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไป run กันต่อที่ซองที่ 4 นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ฟึบ ฟับชับชืบมาครับ เดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวผิด <laughs> สำหรับใบแรกของซองที่ 4 นี้ก็คือ โทบิลุคารอนครับ และ ดับเบิลฟอกลอนครับผม อาโอบอนครับ ทาโกลอนครับ โมกุลอนครับ ครอสเกตครับ แคตโตแบตโตลอนครับผม ดาเกนครับ และ เยติลอนครับ และ rare ซองที่ 4 ก็คือ โอ้โห ใบเดิมเลยนะครับผม Blizzard Devil นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่ 2 ของ EP นี้แล้วนะครับผม โอเค อ่ะ เก็บกันไปก่อนนะครับ มันก็ rare อยู่เนาะ แต่เผอิญได้เยอะนะ ไป เดี๋ยวเรา run ไปสู่ซองที่ 5 ครับ สำหรับ EP นี้ผมรู้สึกว่าผมก็เปิดการ์ดไว้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนเริ่มช้ำแล้วในการทำ EP แรกนะครับ เดี๋ยวเราก็มานั่งดูกันไม่นานครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าไม่นานนะ โอเค เดี๋ยวดูการ์ดแป๊บหนึ่งเริ่มช่ำชองแล้วครับ เดี๋ยวดูใบแรกสำหรับซองที่ 5 ก็คือ Yellow Shooter นะครับ โคจิบอนครับผม รีบอนครับผม และอะเลย Big Fox Lon ครับผม คิโลบอนครับ มังกิลอนครับ ไวเกล2ครับผม เยติลอนครับ Black Devastator Alif ครับ และ rare อันนี้ก็คือโอ้โห ใบใหม่ใบใหม่ น่ารักด้วย ตัวนี้ชื่อบีโป้ครับผม โอ้โห ตัวนี้เพิ่งเคยได้เลยนะ ไอที่เป็นแบบวิงวิงแล้วเป็นแบบ น้องน่ารักอย่างนี้นะครับผม และตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ชื่อลงท้ายด้วยลอนนะ มันชื่อตรงๆเลยบีโป้นะครับ เออ แปลกมากตัวนี้อาจจะเป็น character ตรงไหนสักที่เนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วตอนเนี้ย แต่รู้แค่ว่า เออ มันสวย <laughs> หางเป็นโดนัทเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไป run กันต่อนะครับ ที่ซองที่ 6 ครับผมว่าจะเจออะไรนะ โอเค เริ่มมีกำลังใจแล้วครับ เจออะไรแปลกๆบ้างเนาะ เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว อ่ะ มาครับ Power Crystal ครับ Dark Ibari ครับผม Nurse Ball ครับ Doro Ball ครับผม และ Wonder Ball ครับ Nico Ball ครับ และ โอกาจิระลอนครับ โดเบลอนครับผม และ สถาบันวิจัยของดรเกบอนนะครับผม และ rare สุดท้ายนี้ก็คือ จินเอบิซุรุนะครับ อันนี้ก็เป็น rare ที่ได้มาจากชุดที่แล้วนะ ก็โอเค การ์ดสวยเก็บไปก่อนละกัน <laughs> อันนี้ก็รู้สึกเริ่มเจอซ้ำเยอะๆแล้วนะ rare นะ เริ่มซ้ำเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซองที่ 6 นะครับ ดูซิจะเจออะไรใหม่ๆบ้างไหมนะครับ ลุ้นๆแล้ว โอเคครับมาครับ ยาไตบอลครับผม มินาราอิบิดา โคริโทนครับ ไทเซลารอนครับ โคลัวบอลครับ ลองโฮเดอร์ครับ โดเบลอนครับ จินีเบโซลุครับ โบรแบ็กบาเรลครับ และ rare สุดท้ายของกองนี้ก็คือ โอ้โห โคตรสวย อะไรวะเนี่ย บีด้าแคปซูลนั่นเอง โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยนะ เพิ่งมาเห็นเนี่ย เออ ในเว็บผมไม่เคยเจออันนี้นะ ถือว่าผิดคาดเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีแคปซูลแบบนี้มาในการ์ด rare นะครับ 3 ดาว โอ้โห ถือว่าประทับใจมากเลยอันนี้ ไม่เคยเห็นเลยนะครับผม โอเค รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ซองที่ 7 ครับผม เอาละครับ ความหวังเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบแรกของซองที่ 7 นี้จะเป็นอะไร ควับ อิยามิบอนครับผม คุโรอาซาราชิลอน มัสลอน อากาบอน ยูนิโคลอน ดับเบิลโฮเดอร์ ไวบรอส บิดามะมอเตอร์ และ ดาร์กเอียเวิร์มครับ และอันสุดท้ายเป็น โอ้โห โยโรอิเกนบุครับผม โอ้โห ถือว่าเป็นการ์ดตัวร้ายที่เป็นฟอยล์สวยมากๆ อันนี้เหมือน EP แล้วผมยังไม่ได้เลยมั้ง อันนี้น่าจะเพิ่งได้นะครับผม <laughs> ก็เริ่มมีความกำลังใจขึ้นมาแล้วครับว่าเราอาจจะเจอการ์ดแปลกๆ เพิ่มอีกนิดหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมด 8 ซองแล้วนะครับ ก็มาถึงครึ่งทางแล้ว เลยครึ่งทางมานิดหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 ซองนะครับผม 7 ซองสุดท้ายนี้จะมีอะไรให้ผมเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับ หรือมันจะมีอะไรที่มันผิดคาดไหม เราไปดูนะครับว่าผมจะเปิดเจออะไรบ้างนะครับ 7 ซองสุดท้ายนี้ ไป ดูกัน สำหรับซองที่ 8 นี้ที่เห็นผมตัดแปลกๆนั้นก็คือผมอยากจะลองแบบเก็บซองที่แบบเต็มๆไว้ดูบ้างนะครับ ว่าแบบสมบูรณ์เป็นยังไงนะ ลืมตัดจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม ใบแรกนะครับ ชิโรจิชิรอนครับผม ไวเกลครับ อากิโดบอนครับ โมมิเตบอนครับ ลีบอนครับ โดโลบอนครับ โยโรอิเกนบุครับ แบทลอนครับ ไคโตบอนครับ และแลซองนี้ก็คือ Darkness Dragon นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ เริ่มมีซ้ำกับชุดที่เคยทำไปใน part 1แล้วนะครับผม แต่ก็ดีครับ อันนี้ถือเป็นการ์ด rare การ์ด rare เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ก็รู้สึกดีครับที่ได้มีเพิ่มนะ ตอนนี้เราก็มาถึงซองที่ 9 แล้วนะครับ ซองใกล้จะหมดไปเรื่อยๆแล้วนะ ไปครับ เดี๋ยวรันกันต่อ มาดูกันครับว่าซองที่ 9 ใบแรกจะเป็นนิโกบอนครับผม ยูนิโคลอนครับ อากาบอนครับ ดับเบิลโฮเดอร์ครับ บิทฟ็อกลอนครับผม คิโลบอนครับ ดาร์คชิโนบิครับ โยโรอิเกนบุอีกแล้วครับซูบาสะซูซากุครับ และ rare ซองนี้คือ โอ้โหเซนดากอนครับผมโอ้โห part แรกนี่ไม่โผล่เลยโผล่ซองสุดท้ายเลยนะครับอันนี้มีมาเพิ่มถือว่าดีครับมี rare เก็บไว้ เป็นที่ระลึกกันเสียหาย ก็ถือว่าโอเคคุ้มครับอันนี้ได้ rare แรงด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มา run ซองต่อไปกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เหลือหลอมแหลมแล้วนะครับใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีแล้วนะครับผม ตื่นเต้นเลยว่าไอ้ที่เหลือๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์ไหมนะครับ แต่เรามารอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับซองนี้นะครับผมใบแรกนั้นก็คือ Blue Sniper ครับ Angel Ball ครับผม โทบิรุคารอนครับ Cross Gate ครับ Double Fox Lon ครับผม RO Ball ครับ White Gale 2 ครับ Golden Mary ครับ และ Yellow Crusher ครับ และ rare ซองนี้ก็คือ โอ้โหมาติดๆเลยเซนดากอน สวยมาก โอ้ยเท่ากับว่ารวม EP ที่แล้วที่ผมจำได้เนี่ยตอนนี้เรามีเซนดากอนทั้งหมด3ใบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห จะเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคมีกำลังใจแล้วครับคือซองนี้ไม่ได้อะไรไม่เป็นไรครับได้เซนดากอนมาดองไว้3ใบคือโอเคมากๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าซองถัดไปจะเจออะไรบ้างนะครับ มาครับ อิยามิบอนครับ คุโรอาซาชิรอนครับผม ยาไตบอนครับ โอโตคาเกะรอนครับ คุโมรอนครับ และ มุซาซาบิรอนครับ โอโรชิรอนครับ โกลเด้นแมรี่ และ แบทลอนครับและ ใบนี้ก็คือ โอ้ยโพนิคอนโอ้ยไม่เจอกันตั้งนานมาเจอจนได้ไม่ได้อยากเจอมึงเลยใบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ไม่อยากได้ด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้เหลือกี่ซองแล้วอ่ะน่าจะประมาณ 2-3 ซองมั้ง โอเคเดี๋ยวเราลานกันต่อนะครับใกล้จะหมดไปทุกที3ซอง โอเค3ซองสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆไหมอยากเห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาครับสำหรับซองที่ 13 นี้ใบแรกจะเป็นอะ โมมิเตบอนครับ โคจิคารอนครับผม อามาดิลอนครับผม โดโรบอนครับผม พีพีแอนคุรูครับ เลสบัสเตอร์ครับ เยลโล่ครัชเชอร์ครับ ไคโตบอนครับ โดวาซูเรบอนครับผมและแลใบนี้โอ้โหน่ารักด้วยกระต่ายน้อยลุยๆนั่นเองนะครับผมเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนเพชรของอากาบอนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นในซีรีส์บ่อยมากนะครับน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอใน action ใบนี้ด้วยนะครับแบบชี้หน้าหาเรื่องเลยเอ้ยในที่สุดมันก็เจอกูจะได้อะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นลุยๆในโหมดมาดเข้มเท่าไหร่ในอนิเมะนะ ในการนี้ก็เขียนมาก็รู้สึกแบบแปลกๆใช่ปะวะอ่านชื่ออีกทีโอเคชื่อลุยครับผม อ่ะมาในซองที่14จะหมดก๊อกแล้วนะครับผมจะหมดคลิปแล้วด้วย นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับผมว่าซองที่14นี้จะเจอกับอะไรนะครับ มาครับ ชิโรบอนครับโอ้โหเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย มินาลาอิบิด้าครับ โคริโทนครับผม ไทรเซลารอนนะครับ คุโรบอนครับผม ลองโฮเดอร์ครับ โดวาซูเลบอนครับ เพอร์เพิลครับ และ แบล็กดีวัสเตอร์ครับและแลใบนี้ก็คือ โอ้โหแบล็กดีวัสเตอร์แบบฟอยครับผม โอ้โหติดกันมาได้เลยนะ art มันข้างหน้าเลยนะใบธรรมดาใบ2ดาวเห็นไหมครับใบ3ดาวต่างกันแค่นี้เลยนะครับ ผมเชื่อว่ามันมีทำฟอยแบบนี้ น่าจะหลายตัวเลยนะ แต่ว่าเราจะเจอกับอะไรเท่านั้นเองอันนี้เป็นแบบ ผมเห็นตัวซ้ำๆกันเยอะแล้วนะคือ2ดาวเป็นแบบนึงแล้วก็3ดาวเป็นแบบนึงแบบย้อมแมวแหละ art เดิมเปลี่ยนเป็นฟอยล์กับไม่ฟอยล์นั่นเองก็ถือว่าโอเคเลยสวยเลยนะครับผมคุ้มค่าต่อการสะสมนะครับ อันนี้ก็มาถึงซองสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน จะจบคลิปแล้วนะครับจะหมดแล้วนะครับหมดก๊อกบอล <laughs> หมดบอง <laughs> ก็ อ่ะ มาซองสุดท้ายนะครับไหนๆก็ดูมาจนถึงตอนนี้แล้ว ขอประนีประนอมในการสับมันหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเห็นอะไรก่อน ปึ้งสวัสดีครับบอลไม่ใช่อากิโดบอลนะครับ ชิโนบิบอลนะครับ อากาบอลครับผม ดับเบิลโฮเดอร์นะครับ คุวากาตาลอนนะครับ แบล็คคลัสเตอร์ครับ โบรแบ็กบาเรลครับ ดากุนชิครับผม และ นาลาซูบอนครับ และสุดท้ายนี้ Yellow Crusher โอ้โห โคตรเท่เลย ผมจำได้ว่า art แบบนี้มันเหมือนจะมีในการ์ด2ดาวด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้มาย้อมแมวนะ เป็นการ์ด3ดาวนั่นเองนะครับผมก็เจอเป็นตัว ของ Black Devastator ไปทีนึงแล้วนะ แล้วก็ยังมีตัวนี้อีก ผมน่าจะยังไม่เห็น White Boss มั้ง ผมอาจจะยังไม่มี หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจแล้ว แต่เป็นว่า มันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้นะ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย Purple ก็มีนะ ที่เป็นฟอยล์ มันมีหลายๆตัวที่ทำเป็นฟอยล์นะ พวกการ์ด2ดาวเนี่ย แสดงว่ายังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ค้นหานะครับ และดูการ์ดขนาดเนี้ย มันเยอะขนาดเนี้ย พวกดาวเดียวไม่มีฟอยล์แน่นอน แต่ว่าพวก2ดาวเนี่ยมันก็จะมี ผมเห็นหลายตัวแล้ว มีซ้ำเป็นฟอยล์3ดาวนะครับ แต่ว่าไอตัวที่เป็น3ดาวจ๋าเลยอ่ะ แบบไม่ทำเป็นลาย2ดาวเลย ก็มีนะครับผม เหมือนเขาจงใจให้มันแตกต่างกันอยู่แหละ บางตัว แล้วก็บางตัวก็อยากให้มันมีแบบฟอยล์แหละ ก็นะ พื้นฐานมันคือการ์ดเกมนะครับผม เขาก็กะแบบให้มันมี special ไว้เล่นกันขำๆอะไรอย่างนี้ด้วย นะ ดูสิ ตอนเนี้ยผมกำลังพยายามหาภาพเทียบอยู่ ซึ่งผมว่าผมเห็นมันแวบๆนะ แต่ตอนนี้มันหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวลองค้นดูนะ ผมว่ามี มันต้องมีแหละ ต้องมีให้ได้เลย เดี๋ยวค้นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง คือมันมีจริงๆเว้ย มันมีการเอา2ดาวมาทำเป็น3ดาว เป็นฟอยล์ด้วย แล้วมันก็สวยมากด้วยนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าเป็นการสะสมแบบปลายเปิด <laughs> ซึ่งบางคนที่คิดว่ามันจบแล้วประมาณเนี้ย เอ๊ะ กูยังไม่จบนี่หว่า เพราะว่ามันดันมีการ์ดย้อมด้วยนะครับ สำหรับ <laughs> EP 2 นี้ก็จบประมาณนี้ อันนี้คือ EP จบแล้วนะ ไม่มีต่อจากนี้นะ หมดบล็อกแล้วครับ บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับ